มาถึงท่านที่เกิดวันศุกร์นะครับ งานของท่านโดดเด่นครับ งานที่เกี่ยวข้องกับการขายรถการเดินทาง การบริการเสื้อผ้าหน้าผมนะครับ อาหารของกินนะครับ การดิวระหว่างประเทศ Import Export นะครับข่าวดีจริงๆครับ ธุรกิจของท่านกำลังจะไปได้สวย แล้วก็คนที่ทำงานประจำนะฮะก็จะมีความสุขมากขึ้นนะครับ จะมีการแก้ไขปัญหาทุกอย่างก็กำลังจะไปได้ด้วยดีครับนะผู้หญิงจะให้การสนับสนุน support ท่านเป็นอย่างดีครับ ผู้ใหญ่ผู้หญิงนะฮะแล้วก็การเรียนไปได้สวยครับ เรื่องเงินฮะอยู่ในทิศทางที่ดีครับ ไม่น่ากังวลอย่างที่คิดครับ มีเข้ามามีจ่ายไปแต่ท่านจะมีเหลือกินเหลือเก็บนะครับ เรื่องของความรักคนโสดจะมีเพื่อนแนะนำกันมาฮะอาจจะได้เพื่อนเป็นแฟนหรือว่าเพื่อนของเพื่อนแชทเชิดออนไลน์นะครับเล่น Tinder นะอาจจะได้เขาเรียกว่าข่าวดีนะครับได้แฟนจากออนไลน์ก็เป็นไปได้นะครับเดี๋ยวนี้โลกออนไลน์มันเหมือนเสมือนจริงฮะแล้วก็คนมีคู่จะมีการเดินทางไปฮันนีมูนกันส่วนเรื่องของสุขภาพครับไม่ดีเลยครับอาจจะเจ็บป่วยเป็นไข้ไม่สบายระมัดระวังตัวด้วยรักษาเนื้อรักษาตัวกันให้ดีภาพรวมครับระวังจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือนะฮะปฏิเสธครับโดยรวมดวงดีแต่จะมีเรื่องนี้ทำให้คนวันศุกร์เกิดความทุกข์เนื้อร้อนใจครับการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะส่งผลทำให้ท่านเกิดโชคเกิดลาภเกิดทรัพย์นะครับเลขนำโชคคือ 28970 ครับ 28970 ดวงดีโชคดีนะครับคนวันศุกร์มาถึงท่านที่เกิดวันเสาร์ครับการงานจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่มีเข้ามานะเขาเรียกได้ว่าทุกอย่างกำลังไปได้สวยนะครับมีโอกาสที่จะขยับขยายธุรกิจเปลี่ยนแปลงโอ้ดวงดีฮะคนวันเสาร์ในเรื่องของงานการเรียนก็ดีธุรกิจก็ดีนะครับ happy ครับสมหวังครับ2สัปดาห์นี้ลุยฮะการเงินจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลืออีกแล้วคนวันเสาร์นะเห็นคนวันเสาร์แบบนี้เนี่ยใจดีนะเพราะนั้นเนี่ยคนวันเสาร์ต้องเด็ดขาดนะครับปฏิเสธเลยระมัดระวังเรื่องนี้ความรักดีครับมีโอกาสที่จะสละโสดครับคนโสดนะใครที่คบหาคุยกันนะฮะนะตัดสินใจได้แล้วนะฮะคนมีคู่ความรักก็หวานชื่นลื่นลมขึ้นคุยกันมากขึ้นดูแลกันมากขึ้นเรื่องสุขภาพช่องท้องกรดไหลย้อนโรคกระเพาะคนวันเสาร์นะครับมีโอกาสมีโชคไหมมีโอกาสมีโชคครับเลขนำโชคคือ9872ครับ987234ด้วยครับการทำบุญเสริมดวงนะเดินทางไหว้พระทางทิศตะวันออกนะครับขอพรหลวงพ่อโสธรนะหรือมาไหว้เจ้าที่ศาลอาจารย์ให้ซื้อนะครับขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวก็จะเกิดเรื่องของความโชคดีด้วยนะครับก็ขอให้คนวันเสาร์ดวงดีโชคดีนะจ๊ะ